อยู่กี่คนครับ3 คน กี่วันแล้ว กี่วันแล้วที่จะข้ามอยู่เนี่ย ท่านนายอำเภอผมอยู่กับทีมเจ็ตสกีของพี่เปิ้ล ครับ ของพี่เปิ้ลนาครนะทีนี้เนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่ที่ไหลน่านนะ ที่ไหลน่านแล้วก็ไม่เกี้ยผ่าน ผมนั่งเจ็ตสกีอ่ะนะ เข้ามากับพี่เปิ้ลแล้วก็ผ่านแม่น้ำผ่านอะไรก็มาเยอะตรงนี้มาสุดที่ วัด
วัดบุญเรืองครับ
บุญเรือง นะมันก็เป็นที่ดอน
ใครจะนำกลับ น้ำดีกว่ามั้ง
หนูนำให้
สุด
หนูนำให้
น้ำแม่นสุด เดี๋ยวน้ำนำหนึ่งนะ
สุดยอดครับพี่เปิ้ล
ชาวน่านครับชาวน่านโชคดีมากนะครับมีผู้ว่าแบบนี้
โอ้
อยู่ด้วยกันตั้งแต่ฟ้าสว่างจนมืดนะ
ขอบคุณมาก
ชาวบ้านจริงๆ
ต้องขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณพี่เปิ้ลสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยครับ วันนี้เราได้มาจุดที่มันลึกๆมากที่เรือทั่วไปอ่ะมันก็เข้าลำบากครับ ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณแทนคนน่าน
มาอย่างนี้ อันตรายนะแต่ชาวบ้านอยู่อันตรายกว่า ผู้ว่าไม่ทิ้งจริงๆสุดยอดครับ
ครับขอบคุณครับ